Alright สวัสดีครับทุกท่านกับผมบอลเวจนศรียินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Senran Kagura New Link นะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบการต่อสู้ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะ เอาจริงๆ มันคล้ายคลึงกันกับระบบเก่านะฮะ ก็จะเป็นในรูปแบบของ PVP นั่นเองนะฮะ ก็ Player versus Player ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยระบบ PVP ในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้ระหว่างทีม ห้า ตัวละครด้วยกันถูกไหมฮะ สู้พร้อมกันฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเรานะฮะ แต่ระบบใหม่ที่พูดถึงเนี่ยเป็นการแข่งทีมกัน แต่ว่าสู้กันทีละคนนะฮะ ก็สู้กันเป็นคู่นะ ฝั่งตรงข้าม หนึ่ง คนฝั่งเรา หนึ่ง คนนะฮะ แล้วก็ไล่ตามลำดับไปนะฮะ ทีนี้ผมขอพูดถึงการจัดลำดับก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ผมไม่ค่อยจะเข้าใจภาษาญี่ปุ่นหรือว่าแปลไม่ไม่ออกเหมือนกันแหละ แต่ทีนี้เนี่ยผมลำดับให้ว่าซ้ายสุดนะฮะมันจะเป็นปลายหอก หรือว่าเป็นแบบ <coughs> ขุนคนเอ่อพลทหารคนแรกที่จะต้องไปสู้นะฮะ รองลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นด้ามหอก ตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับ อ่าพลทหารอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นรองรองแม่ทัพ แล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นแม่ทัพนะฮะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราแข่งสู้ก็จะแข่งเรียงลำดับจากซ้ายไปขวานะฮะ คนซ้ายสุดลงสนามก่อน คนรองลงมาก็ลงสนามถัดไปถัดไปไป มันจะเปลี่ยนตัวละครก็ต่อเมื่อตัวละครที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ย ตายนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนลำดับถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้ อ่ะผม test ให้ดูก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวนี้ให้เข้าใจ concept กันก่อนแล้วกันนะฮะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยลองกันแล้วบ้างนะครับ ก็ แล้วเราแล้วมันเหมือนกับ PVP หมดเลยนะครับ แค่มันสู้ทีละคนนะฮะ สู้เป็นคู่เป็นคู่นะฮะ ก็ตอนเริ่มมานะครับ อย่างที่เห็นก็คือมันจะเป็นการต่อสู้แบบ auto เพราะฉะนั้นเนี่ย bot มันก็จะถูกเซตว่าทันทีที่จ้ำลงมาครับ ก็วัด speed กันก่อน ใคร speed ไวกว่า ก็เริ่มก่อนนะครับ แล้วก็ใช้นินโปหรือ Secret นินโปใส่กันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้นะตอนนี้นะฮะ เพียงแต่เราทำได้มากสุดคือจัด ลำดับตัวละครนะฮะ แล้วก็เช็คดูเรื่องของ อ่าท่าไม้ตายหรือ skill อะไรพวกนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเรียบเรียงแล้วก็ แนะนำให้อีกทีนะครับว่า หลักๆแล้วเราควรเอาตัวอะไรลงบ้าง แล้วก็มีการจัดลำดับยังไงกันบ้างนะฮะ <coughs> แต่หลักๆตอนนี้ก็คือให้เข้าใจ concept กันสักนิดนึงก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถึงลำดับตัวที่สามแล้วนะฮะ ผมเพิ่งจะเสียไปหนึ่งตัวละครนะฮะ เสียตัวปลายหอกไป แล้วตอนนี้ก็เสียด้ามหอกด้วย เอ่อ ตอนนี้อยู่ลำดับเท่ากันแล้วนะฮะ แต่ผมอยากจะบอกว่าตัวนี้นี่จะเป็นตัว meta นะฮะ คุณเห็นสิ่งที่ผมบอกหรือยังนะ <laughs> มันโกงตรงนี้แหละนะฮะ เออเดี๋ยวผมไปอธิบายทีนะครับว่าทำไมตัวนี้มันถึงแบบ คุณจะเจอบ่อยมากนะครับ เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าก็โกงในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ผมไม่น่ารอดฮะ ผมรู้สึกว่าทีม <coughs> ของ ดี เอ็กซ์ ดี เนี่ยก็ก็เก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เมื่อกี้ผมเลยพยายามหลีกเลี่ยงนะแต่เออแพ้ก็แพ้นะครับไม่เป็นไร ชนะก็ดีแพ้ก็ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือตัวละครเพียงตัวเดียวนะฮะ ก็เป็นระดับขุนพลแล้วนะฮะผมยังเหลืออีกสองคน โอ้ผมจะได้ใส่ท่าไม่ตายก่อนตายไหมเนี่ย ไม่น่าได้ทันนะ ไม่น่ารอด แต่มีชุบไหม ไม่มีชุบด้วย เออ เอ้ยเลียวบี อย่าทำงี้สิ ปกติผมจะลุ้นตลอดเลยนะว่าจะได้ตายเกิดไหมนะฮะ <laughs> โอเค ชนะมาได้นะแบบฉิวเฉียด อ่ะ ก็เวลา result นะครับ ก็ยังเหมือนกับ PVP ทุกอย่างนะครับ ก็คือเวลาที่คุณชนะ คุณก็จะได้แต้มแถวบนบวกไปนะฮะ ถ้าเกิดคุณแพ้คุณจะไม่ได้แต้มแถวบนนะฮะ แถวล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นแต้มของ อ่าสกอร์รวมนะครับ คือคือแต้มบนเนี่ยมันเป็นยศ rank อะเนาะ แต้มล่างเนี่ยมันเป็นสกอร์ของการได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็ตอนจบคุณก็จะได้เหรียญนะฮะเป็นเหรียญเงิน แพ้ก็ได้เหรียญเหมือนกันนะ แต่ได้ drop ลงมาครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งต่อครึ่ง อ่ะ ทีนี้มาพูดถึงการจัดตัวละครกันบ้าง ก่อนอื่นเลย พอมันเป็นการแข่งแบบนี้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผมเช็คมาแล้วนะว่ามันไม่มีเรื่องของ lead นะครับ เพราะฉะนั้น การจัดลำดับไม่ซีเรียสนะครับว่า lead ของทีมทีมนี้ควรจะอยู่ที่ตำแหน่งไหน แล้วก็ต้องอยู่เป็นคนที่เท่าไหร่อะไรยังไงไม่ไม่ได้สำคัญนะฮะ ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของตัวละครที่เราจะเอามาลงกันบ้าง ถ้าจะให้สังเกตส่วนใหญ่นะครับเนี่ยคนจะเอาแต่ แอล อาร์ ลงนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่า แอล อาร์ เนี่ยเป็น ระดับ top tier ของ เลเวลตัวละครอยู่แล้วเนาะระดับ rare quality ของการ์ดนะ เพราะฉะนั้น เลือดก็เยอะตีก็แรงนะครับ แล้วก็แบบว่ายังไงเดีย มันมีท่าไม้ตายรับรวมไปถึงมีความสามารถพิเศษพิเศษด้วย เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะเอา แอล อาร์ ลงแบบไม่ค่อยจะคิดอะไรนะครับ ก็ถ้าจะแบบไม่แบบซีเรียสอะไรก็ถอดสมองยัด แอล อาร์ ไปเลยนะฮะ และอีกอย่างด้วยความที่อีเวนต์เนี้ยมันเป็น introduce ครั้งแรกนะครับ เลยไม่มีโบนัสของตัวละครอื่น เพราะฉะนั้นคนก็เลยยัดอ่ะนะมี แอล อาร์ เท่าไหร่ก็ยัดเข้าไปนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดแล้ว ทีนี้เราพูดถึง เรื่องของตัวละคร แบบเจาะจงกันบ้างนะครับ ตัวละครที่เหมาะสำหรับการเอามาสู้แบบเดี่ยวๆเนี่ย คือตัวละครที่หนึ่งคือมีไม้ตายหรือจะเป็นนินโปเฉยๆก็ได้นะครับนินโปหรือ Secret นินโปที่เป็นการโจมตีเดี่ยวอ่ะยกตัวอย่างตัวนี้นะครับก็คือนินโปก็โจมตีเดี่ยว แล้วตีเบิ้ลอีกต่างหากนะฮะ Secret นินโปก็ตีเดี่ยวนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นการยกตัวอย่างให้ดูอย่างหนึ่งจริงๆมีตัวละครหลายตัวมากที่มีนินโปที่แบบโจมตีเดี่ยวแล้วแบบโกงมากๆนะครับเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับผมไม่รู้จะ สรรหามาเท่าไหร่เพื่อมาแนะนำดีนะคือแบบ มีเยอะมากๆนะครับแล้วมีหลายๆตัวที่เป็นดาวเด่นสำหรับ meta ในการต่อสู้ครั้งนี้เลยนะฮะนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เลยนี่นะครับ ก็รู้สึกจะมาจาก Queen Blade อ่าอันนี้นะครับก็นินโปเนี่ยโจมตีหนึ่งครั้งเอ้ยโจมตีหนึ่งตัวละครแต่เบิ้ลสองครั้งแบบเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นี้เลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเนี้ย มันจะคลีอ่ะผมรู้สึกว่ามันแรงอ่ะแรงมากอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็นหนึ่งในตัวที่ถ้าเจอเป็นศัตรูก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับก็คือแบบมันเก็บเราได้เร็วมากแล้วก็แบบไวมากเลย อ่าตัวละครถัดมาก็จะเป็นพวกที่ มีความสามารถแบบ initial เริ่มต้นแบบ แปลกๆนะครับอย่างตัวนี้ อ่าเรียว เรียวนะหรือเรียวบิวะ แม่งชื่อแม่งต่างๆกันแค่สลักสุดท้ายอีกเอ่อก็เริ่มต้นมานะครับมีไม้ตายเลย แล้วก็เป็นไม้ตายเดี่ยวด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นตัวที่แบบ ถ้าลงถัดมา เจอคู่ต่อสู้ที่มีไม้ตายคาไว้อยู่แล้วหรือว่าแบบเพิ่งเพิ่งสู้กับตัวละครฝั่งเราแล้วแพ้มาแล้วมีไม้ตาย รออยู่แล้วเตรียมซัดใส่เราเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบเก็บก่อนหน้าที่มันจะแผงฤทธิ์ออกมาได้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วที่สำคัญเธอมีตายเกิดด้วยนะครับก็มีลุ้นตายเกิดอยู่นิดนึงนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่ผมรู้สึกว่า <coughs> มันมักจะไปเยอะตรงฝั่งตรงข้ามอะ <laughs> ฝั่งเราไม่ค่อยตายเกิดเองหรอกสุดท้ายน่าจะเป็นประเภทสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการโจมตีแล้วมี passive ติดตัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็ง ชา หรือการฮิวตัวเองนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าเหมาะกับการเอามาสู้แบบตัวต่อตัวนะครับ healing เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะแต่ว่า ถ้าฮิวหลักร้อยมันก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะ ปกติแล้วในการแข่งตัวต่อตัวเนี่ยมันจะโจมตีกันอยู่ที่พันหรือพันปลายๆเท่านั้นเองครับคือไม่ได้ตีเวอร์วังอะไรกันขนาดนั้นและส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบหมัดต่อหมัดด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ใส่ดินโปใส่กันนะมันจะไม่ตายในดอกเดียวนะครับเว้นแต่คนที่เออเว้นแต่ตัวละครที่มันมีแบบ skill นินโปแบบโกงๆแบบสองตัวที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะฮะก็อย่างตัวนี้ มีโอกาสที่โจมตีธรรมดาจะติดน้ำแข็งนะฮะ และรู้สึกว่าเยอะมากเยอะมากๆเลยด้วยแล้วน้ำแข็งเนี่ยนอกจากจะหยุดคู่ต่อสู้ได้แล้วนะครับยังทำโบนัส damage ถัดไปของการโจมตีได้ด้วยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมเจอบ่อยที่สุดแล้วนะครับแล้วเป็นตัวที่ผมคิดว่า meta แน่นอนคือ เจอเยอะมากเป็นตัวละครที่ ซัดฝั่งตรงข้ามหรือว่าเราโดนซัดร่วงแบบด้วยเหตุผลว่าโง่คือติดน้ำแข็งติดเรื่อยๆติดเรื่อยๆติดเรื่อยๆแล้วก็ติดเรื่อยๆแล้วก็เธอมีโอกาสใช้ไม้ตาย Secret Ninpo นะฮะคือมันมันโกงอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือมันยังไงนะแต่แบบ ผม <coughs> มีความรู้สึกว่ามันติด น้ำแข็งเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยด้วยซ้ำนะฮะ อ่ะก็ถ้าเป็นตัวละครอื่นๆผมรู้สึกว่า ก็จะมีถ้าพูดถึง แอล อาร์ ก่อนเลยนะก็จะมีอันนี้ที่ อ่ารู้สึกว่านินโปจะมีชาผมไม่แน่ใจว่าเธอโจมตีปกติแล้วมีชาหรือเปล่านะแต่ว่า นะฮะนินโปน่าจะมีชานะครับ แล้วก็นินโปสองครั้งด้วยก็คือเบิ้ลแล้วก็รวมไปถึง ตอนตีเนี่ยก็ฮิวตัวเองด้วยอีกนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ choice ไม่เลวนะครับแต่ผมรู้สึกว่าตีเบาไปหน่อยแค่นั้นเอง อ่ามีตัวละครอื่นๆไหม แอล อาร์ ผมมีไม่ค่อยเยอะนะครับผมเองเปิดไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะก็จะมีตัวนี้ที่แบบ มี passive ติดชานะครับคือบางบางคนตัวละครบางตัวเนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นมานานหรือผูกพันด้วยเนี่ยคุณจะรู้ว่าเธอมีความลับหรือว่ามี passive อะไรที่ส่วนใหญ่ก็จะมีมีในทุกๆใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่ายูมิใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะจะมีโอกาสที่แบบติดน้ำแข็งบ่อยบ่อยมากๆนะฮะประมาณนี้นะครับพยายามเช็คดูพยายามลองไล่ดูนะครับว่าเรามีการ์ดใบไหนที่มันเหมาะๆบ้างแล้วก็ มี skill หรือ passive ที่น่าสนใจน่าสนใจบ้างนะฮะอ่ะทีนี้มาพูดถึงการเรียงลำดับกันบ้างนะครับ ผมเองก็ยังไม่รู้ว่ามันมีสูตรอะไรที่มันดีๆเจ๋งๆบ้างนะฮะแต่ณหลักๆที่ผมเรียงนะตอนนี้เนี่ย ยูมิเขาถึกนะครับค่อนข้างจะแน่นคือแบบ รับตีนได้ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อหลักๆแล้วโดดลงไปเนี่ย ถ้าสาดติดน้ำแข็งก็ถือว่าเป็นโชคดีนะมีโอกาสที่จะเก็บศัตรูคนแรกของทีมฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็ไปรับ damage ตัวละครตัวที่สองนะฮะมีจังหวะในการใช้งานแค่นี้นะครับผมไม่ได้ถืออะไรมากตัวถัดมาก็เป็นตัวที่เน้นลงมาเก็บเร็วนะครับเป็นตัวละครที่มี speed สูงอยู่แล้วก็ ใช้นินโปสองครั้ง ก็มีโอกาสจะเก็บฝั่งตรงข้ามได้นะครับก็หวังพึ่งนะตรงนั้น ตัวกลางเป็นตัวยืนเกม ตัววัดละว่าเราใกล้แพ้หรือใกล้ชนะกันแน่นะครับก็ให้เป็นตัว meta ยืนไปนะฮะถัดมารองสุดท้ายก็เป็นตัวที่แบบจะพลิกเกมให้ได้ต้องไปหวังลุ้นดวงนิดนึงนะครับก็มีไม้ตายที่เริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยซึ่ง นั่นทำให้มีโอกาสลุ้นอยู่แล้วว่าจะเก็บตัวที่แบบ อาจจะเลือดเหลือน้อยหรือว่า ฝั่งตรงข้ามเอ้ยฝั่งเราสู้มาแล้วสู้ชนะไม่ไหวนะครับก็เอาไม้ตายเก็บแล้วก็ <coughs> มี passive ลับอีกอันหนึ่งก็คือมีลุ้นตายเกิดนะครับก็ เป็นตัวที่แบบ อาจจะเอามาพลิกเกมหรือเอามาช่วยให้สถานการณ์ที่มันแย่อยู่กลับมาพอไหวนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้าย อันเนี้ยผมยังไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาใส่ดีนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน แอล อาร์ ที่ผมมีแล้วก็คิดว่าพอไปวัดไปวาได้รวมไปถึงมีพลังโจมตีที่ ไม่เลวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย เอามาเอามาอยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะ อย่างที่เห็นว่าหลายๆคนเนี่ย มันจะมันจะไม่ไม่ถึงหมื่นกันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ เอ้ยเออใช่ไม่ถึงหมื่นนะ จะมีแมนี่ล่อมาหมื่นสองนะ ผมก็ มีความรู้สึกว่าเออ เป็นตัวที่ไม่รู้จะ ไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาใส่ดีที่จะแบบ เป็นตัวที่หวังพลิกเกมอะไรแบบนั้นนะ โอ้โห ทีมนี้ไม่เลวนะ แต่งตัวมาครบเลยห้าคน อ่ะมาลองดูอีกสักเกมฮะ แล้วก็เดี๋ยวผม commentary ตามไปด้วยนะฮะ ก็อ่ะเนี่ย ยูมิโดดลงมา ผมก็ลุ้นว่าจะให้แบบ speed ไวกว่าฝั่งตรงข้ามนะ แต่ก็ช้ากว่า แล้วก็เปิดนินโปไม่ติดน้ำแข็งด้วยนะครับ ก็จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็ตีจน ได้ไม้ตายนะฮะ Secret นินโป เอาเอายูมิผมร่วงไปแล้วด้วย เออเวรกรรม อ่าก็จังหวะนี้เพื่อที่จะไม่ให้รับ damage เยอะเกินไปนะ ก็ลุ้นให้นินโป เบิ้ลและเก็บฝั่งตรงข้ามได้ อ่าโอเค ตอนนี้ตัวละคร ตำแหน่งเท่ากันนะฮะ แต่ผมเสียเปรียบกว่าเรื่องเลือดแล้วก็ไม่มีไม้เอ่อไม่มีนินโปนะฮะ แต่ผมกำลังจะได้ Secret นินโปฟึบจังหวะนี้ น่าจะเก็บได้ไหม เออเก็บไม่ได้ถึงมากเลย โอเค ไปจนถึงตัว ลำดับสามของผมละ อ๋อแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของสถานะนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Speed Up Defense หรือว่าลดเกราะนะครับ สามารถคงอยู่ข้ามไปยังตัวละครถัดไปนะฮะ ก็ อันนี้อย่างที่เห็นนะครับ ผมได้ Speed Up จากตัวก่อนหน้านี้ แล้วนี่น้ำแข็ง สามรอบติดนะฮะ three in a row แล้วก็มา Secret Ninpo ติดน้ำแข็งอีกรอบนะฮะ ก็นี่ <laughs> ก็คือชนะมาได้โดยแบบ เออ เจ็บตัวนิดนึงนะฮะ โอ้โดนติดชา อ่า น้ำแข็ง น้ำแข็ง แล้วก็ Secret Ninpo นะฮะ นี่นะฮะ มัน มัน meta ตรงนี้นะฮะ แล้ว Secret Ninpo นี่เป็นน้ำแข็งเบิ้ลด้วยนะฮะ เออ ก็ โบนัส damage ด้วย แล้วก็หยุดการโจมตีฝั่งตรงข้ามด้วยนะ หยุด move นี่คุณเห็นหรือยังว่าทำไมมัน meta นะฮะ นี่คุณเห็นหรือยัง <coughs> นะฮะ ก็คือเริ่มมาสองตัวแรกเนี่ย ผมรูปเกมไม่ค่อยดีเลยนะ จนกระทั่งมาถึงตัวตรงกลางที่ผม เอามาพลิก เอามาจัดการสถานการณ์นะ ที่มันอาจจะแย่อยู่แล้วกลับมาให้ดี หรือว่าเนี่ย สุดท้ายก็คือแบกทั้งทีมชนะได้เลยอย่างง่ายดายนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นแล้วหลักๆทุกอย่างเนี่ยคล้ายกันกับ PVP ปกติหมดเลย แต่ก็มีเรื่องของการสู้ตัวต่อตัวที่เราจะต้องมีการจัดลำดับ แล้วก็วิเคราะห์ตัวละครของเราที่เรามีอยู่นิดนึงนะฮะ แล้วก็มาจัดเรียงเพื่อที่จะเอาไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ